คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมคนทั่วโลกถึงแห่มาเมืองไทย ไม่ใช่แค่ทะเลสวยอาหารอร่อย หรือรอยยิ้มที่อบอุ่น แต่มีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ไม่เคยถูกเปิดเผยในคู่มือท่องเที่ยวเล่มไหน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังจากที่มืด ภาพเงาปริศนาปรากฏขึ้นในกระจก พร้อมคำกระซิบที่เย็นเฉียบ "ทุกคนที่มาจะไม่มีวันกลับออกไปเหมือนเดิม อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ คือเหตุผลแท้จริงที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไม่เคยบอกใคร ชี้มือไปทางขวากดติดตามกดไลค์และดูจนจบ แล้วคุณจะเข้าใจความลับที่คนทั้งโลกกำลังตามหา ทำไมคนทั่วโลกถึงแห่มาเมืองไทย เหตุผลต่างๆ ได้รับการเปิดเผยผ่านข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพ ไฟนีออนระยิบระยับสะท้อนบนผิวถนนที่เพิ่งเปียกฝน เสียงรถยนต์ผสมกับเสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยวที่เพิ่งเดินออกจากตลาดกลางคืน "เมืองไทยมีอะไรมากกว่าที่เห็น" ชายชาวต่างชาติคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อน ขณะที่เขามองไปยังตรอกเล็กๆ ที่ไร้แสงไฟ กลิ่นหอมของอาหารริมทางยังอบอวล แต่กลับมีลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ทำให้เขาขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุ ข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเคยบอกไว้ว่า นักท่องเที่ยวต่างหลงใหลในรสชาติวัฒนธรรมและรอยยิ้มของคนไทย แต่ชายคนนี้กลับสัมผัสถึงบางสิ่งที่ต่างออกไป เสียงดนตรีจากบาร์เงียบหายอย่างกระทันหัน เหลือเพียงเสียงรองเท้าที่กระทบพื้นเปียกชื้น และเงาของใครบางคนที่สะท้อนบนกำแพงเก่าๆ ข้างถนน เขาก้าวตามเงานั้นไป หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองที่ถูกเร่งจังหวะ ทุกก้าวยิ่งทำให้บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้ง นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอาจมาเพื่อความสุข แต่เขากลับกำลังเผชิญหน้ากับความจริงบางอย่างที่ไม่เคยถูกเปิดเผย เสียงประตูเหล็กเก่าถูกเลื่อนออกอย่างเชื่องช้า สายตาของเขาเบิกกว้าง เมื่อพบสิ่งที่ไม่อยู่ในคู่มือการท่องเที่ยวใดๆ ของประเทศไทย ChatGPT said ภายในประตูเหล็กเก่านั้น แสงไฟสีส้มสลัวกระพริบวูบวาบ เผยให้เห็นห้องกว้างที่เต็มไปด้วยโต๊ะยาวเรียงราย บนโต๊ะมีเอกสารกองสูงเหมือนภูเขาเล็กๆ ปกแต่ละแผ่นประทับตราของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชายชาวต่างชาติก้าวช้าๆ เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปทั่ว ราวกับทุกย่างก้าวถูกใครบางคนจับตามอง กลิ่นกระดาษเก่าและฝุ่นชื้นๆ คลุ้งเต็มอากาศ ผสมกับกลิ่นหอมแปลกประหลาด เหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา มันทำให้ลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกที ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากมุมห้อง "นี่คือเหตุผลที่ผู้คนทั่วโลกมาที่นี่ เงาร่างสูงโปร่งค่อยๆปรากฏออกมาจากความมืด ดวงตาจับจ้องด้วยแววลึกลับ ในมือของเขามีแฟ้มสีดำหนึ่งเล่ม แฟ้มนั้นถูกวางลงตรงหน้า บนปกเขียนด้วยตัวอักษรสีแดงสดว่า ความลับของการท่องเที่ยวไทย ชายชาวต่างชาติกลืนน้ำลาย มือสั่นเล็กน้อยขณะค่อยๆเปิดแฟ้ม และสิ่งที่อยู่ข้างในกลับไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดคิดแม้แต่น้อย ChatGPT said ทันทีที่แฟ้มสีดำถูกเปิดออก แผ่นกระดาษด้านในเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาด เส้นหมึกแดงขดวนเหมือนเขียนขึ้นด้วยมือที่สั่นไหว ภาพถ่ายหลายใบถูกเย็บติดกับหน้าเอกสาร ภาพผู้คนจากหลากหลายประเทศ แต่ละใบหน้ามีรอยยิ้ม รอยยิ้มที่แข็งทื่อราวกับถูกบังคับให้ยิ้ม ชายชาวต่างชาติรู้สึกหายใจติดขัด แผ่นหลังของเขาเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อ ทั้งที่อากาศในห้องเย็นจัด ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบๆ ไม่รู้ว่ามาจากมุมไหนของห้อง เสียงนั้นเหมือนมาจากหลายคนพร้อมกัน เขารีบหันมอง แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเก้าอี้ว่างเปล่าเรียงราย เหมือนมีคนเพิ่งลุกออกไปเมื่อไม่กี่วินาที กระดาษแผ่นหนึ่งหล่นลงพื้น เขาก้มเก็บขึ้นมา ตัวหนังสือบนหน้านั้นเขียนเพียงประโยคเดียว นี่คือเหตุผลแท้จริงที่ทุกคนเดินทางมาประเทศไทย และไม่มีใครกลับออกไปเหมือนเดิม หัวใจเขาเต้นรัว ประตูเหล็กด้านหลังที่เปิดค้างไว้เมื่อครู่ กลับค่อยๆปิดลงเองอย่างช้าๆ เสียงเหล็กเสียดสีทำให้เลือดในกายเขาเย็นวาบ เสียงกึกกึกของประตูเหล็กที่ปิดสนิทดังสะท้อนก้องทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ชายชาวต่างชาติยืนตัวแข็งเหงื่อไหลซึมลงขมับ สายตาเพ่งไปที่แฟ้มสีดำบนโต๊ะ ทันใดนั้นไฟสลัวในห้องกะพริบถี่ เงาร่างรอบๆผนังขยับเคลื่อนไหว ราวกับภาพเงานั้นมีชีวิตเป็นของตนเอง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม พวกเขามาหาความสุขแต่กลับได้บางสิ่งที่ติดตามไปตลอดชีวิต ชายคนนั้นพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่ขาของเขากลับหนักราวกับถูกถ่วง ทุกย่างก้าวเหมือนลากผ่านโคลนหนืดบนโต๊ะอีกฝั่งหนึ่ง ไฟฉายเล็กๆส่องไปยังผนัง เผยให้เห็นข้อความเก่าที่ถูกเขียนทับซ้อนกันนับไม่ถ้วน ประเทศไทย ดึงดูดผู้คนไม่ใช่เพียงด้วยวัฒนธรรม แต่ด้วยสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เขาหายใจแรง มือสั่นจนแทบถือแฟ้มไม่อยู่ และทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากมุมห้องด้านหลัง ช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังตรงเข้ามาใกล้ทุกขณะ เสียงกึกกึก ของประตูเหล็กที่ปิดสนิทดังสะท้อนก้องทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ชายชาวต่างชาติยืนตัวแข็งเหงื่อไหลซึมลงขมับ สายตาเพ่งไปที่แฟ้มสีดำบนโต๊ะ ทันใดนั้นไฟสลัวในห้องกะพริบถี่ เงาร่างรอบๆผนังขยับเคลื่อนไหว ราวกับภาพเงานั้นมีชีวิตเป็นของตนเอง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม พวกเขามาหาความสุขแต่กลับได้บางสิ่งที่ติดตามไปตลอดชีวิต ชายคนนั้นพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่ขาของเขากลับหนักราวกับถูกถ่วง ทุกย่างก้าวเหมือนลากผ่านโคลนหนืดบนโต๊ะอีกฝั่งหนึ่ง ไฟฉายเล็กๆส่องไปยังผนัง เผยให้เห็นข้อความเก่าที่ถูกเขียนทับซ้อนกันนับไม่ถ้วน ประเทศไทย ดึงดูดผู้คนไม่ใช่เพียงด้วยวัฒนธรรม แต่ด้วยสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เขาหายใจแรง มือสั่นจนแทบถือแฟ้มไม่อยู่ และทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากมุมห้องด้านหลัง ช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังตรงเข้ามาใกล้ทุกขณะ ChatGPT said สัมผัสเย็นจัดบนไหล่ทำให้เขาสะดุ้งเฮือก ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ล่องหน เขากลืนน้ำลายยากเย็นราวกับคอแห้งผาก กลิ่นแปลกประหลาดลอยคลุ้งขึ้นมา ทั้งหอมทั้งเน่าทั้งหวานเลี่ยน เหมือนมีบางอย่างกำลังย่อยสลายอยู่ใกล้ๆ เสียงลมหายใจหนักๆดังข้างหู ช้าลึกแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ทำให้เขารู้สึกเหมือนปอดกำลังถูกบีบอัด เขาพยายามจะหันกลับไป แต่คอเหมือนถูกบังคับให้นิ่งอยู่กับที่ ในกระจกตรงหน้า ภาพสะท้อนของเขาไม่ได้ยืนนิ่งอีกต่อไป มันยกยิ้มกว้างกว่ามนุษย์ปกติ ริมฝีปากฉีกยาวจนถึงแก้ม แววตาเรืองแสงว่าเหมือนกำลังยินดีต้อนรับใครบางคน แล้วเสียงกระซิบก็เปลี่ยนเป็นเสียงประกาศชัดถ้อยชัดคำก้องสะท้อนจากทุกมุมห้อง นี่คือความจริงของการท่องเที่ยวไทย ทุกคนที่เข้ามาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งตลอดกาล ทันใดนั้น เงามืดรอบห้องทั้งหมดพุ่งเข้าหาเขาในเวลาเดียวกัน ราวกับผนังทั้งสี่ด้านกำลังหายใจเข้ามาใส่ร่างเขา เงามืดถาโถมเข้ามาจนเขาแทบหายใจไม่ออก เหมือนถูกกดทับด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงหัวใจดังตึก ตึก ตึกรัวเร็วจนกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังชัดเจน แสงไฟสลัวเพียงดวงเดียวกะพริบถี่ ก่อนดับวูบไปอย่างสิ้นเชิง ทิ้งเขาไว้ในความมืดมิดที่หนาทึบจนแทบจะกลืนกินสติ แต่แล้ว แสงสีทองเรืองรองกลับส่องออกมาจากแฟ้มสีดำที่ตกอยู่บนพื้น มันค่อยๆเปิดออกเองอีกครั้ง และกระดาษด้านในก็เริ่มขยับเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ตัวอักษรสีแดงสดไหลไปมาเหมือนเลือดที่ยังอุ่น ก่อนจะรวมตัวกันเป็นประโยคใหม่ตรงหน้าเขา ยินดีต้อนรับเจ้าของคนต่อไป ร่างของเขาสั่นสะท้าน ขาของเขาพยายามถอยหนีแต่กลับก้าวไม่ออก เพราะเงาดำจากพื้นห้องคืบคลานขึ้นมาพันรอบข้อเท้า เหมือนมือที่เย็นเฉียบหลายสิบมือกำลังดึงเขาลงไป เขาอ้าปากจะร้อง แต่เสียงกลับไม่ออก มีเพียงความเงียบกดทับเต็มห้อง ทันใดนั้น กระจกบานใหญ่เบื้องหน้าก็สว่างวาบ และภาพที่สะท้อนอยู่ในนั้น ไม่ใช่เขาอีกต่อไปแต่เป็นชายอีกคนในต่างชาติ ยืนยิ้มกว้าง พร้อมเสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้ง นี่คือเหตุผลที่แท้จริงทำไมคนทั่วโลกถึงแห่มาเมืองไทย ภาพในกระจกบานใหญ่ยังคงชัดเจน นักท่องเที่ยวหน้าใหม่คนนั้นยืนยิ้ม รอยยิ้มแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงเอาไว้ตลอดกาล ชายชาวต่างชาติพยายามดิ้น แต่เงาดำที่พันข้อเท้ากลับรัดแน่นขึ้น แรงบีบเย็นเฉียบไล่สูงขึ้นมาถึงเขา เหมือนกำลังดึงเขาลงสู่พื้นมืดลึกเบื้องล่าง เสียงกระซิบดังรอบทิศ คราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงเดียว แต่เป็นเสียงของผู้คนมากมายประสานกัน ชายหญิงเด็กคนชรา เสียงเหล่านั้นเต็มไปด้วยทั้งความสุขและความเจ็บปวด กระดาษจากแฟ้มสีดำปลิววนรอบห้อง ทีละแผ่นทีละแผ่น ก่อนจะลอยเข้ามาแปะตามร่างของเขา เหมือนตราประทับเหมือนสัญญา เขากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะเบาๆที่สะท้อนกลับมาแทน ในกระจกตอนนี้ ไม่เพียงแต่มีภาพของชายหน้าใหม่ แต่ยังมีเขาเองปรากฏอยู่เคียงข้าง ยืนยิ้มเหมือนกัน ดวงตาว่างเปล่าไร้ชีวิตแต่ยังคงจ้องออกมาข้างนอก ทันใดนั้นไฟในห้องทั้งหมดดับสนิท เหลือเพียงข้อความสุดท้ายปรากฏบนกระจก ผู้มาเยือนทุกคนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความลับนี้ ความมืดหนาทึบปกคลุมทุกสิ่ง เงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นถี่ แต่ในเสี้ยววินาทีถัดมา ความเงียบนั้นก็ถูกทำลายด้วยเสียงแกรกแกรก เหมือนกุญแจเก่าๆกำลังหมุน ประตูเหล็กด้านหลังค่อยๆเปิดออกเอง ส่งเสียงครืดลากยาวจนหนาวสะท้านไปทั้งสันหลัง แสงจากภายนอกลอดเข้ามาเป็นเส้นบางๆ เผยให้เห็นฝุ่นควันลอยวนช้าๆในอากาศ เขารู้สึกว่าร่างกายกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง แต่ขาที่สั่นจนแทบไร้แรง ก้าวไปข้างหน้าเหมือนถูกบังคับมากกว่าความสมัครใจ ด้านนอกประตู ไม่ใช่ถนนที่เขาเดินผ่านมาเมื่อครู่ แต่เป็นตรอกแคบยาวสุดลูกลูกตา สองข้างทางมีป้ายไฟ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย กระพริบแสงสีแดงสลับขาวไม่หยุด เขาหันกลับไปมองด้านหลัง แต่ห้องที่เต็มไปด้วยแฟ้มและกระจกหายไปแล้ว เหลือเพียงความมืดว่างเปล่า เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่จากด้านหลัง แต่ดังมาจากปลายตรอกข้างหน้า ช้าชัดเจน และตรงเข้ามาหาเขา โดยไม่หยุด หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกขณะ เพราะเขารู้แล้วว่า ทางออกเดียวของที่นี่ไม่ใช่การเดินออกไป แต่คือการกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน แถวของร่างคนยิ้มแข็งที่สองข้างตรอกยืนนิ่ง แต่แววตากลับเคลื่อนไหวได้ เหมือนกำลังสอดส่องตรวจสอบและรอคอย ชายชาวต่างชาติก้าวถอยหลัง แต่แผ่นหลังของเขากลับชนเข้ากับกำแพงที่ควรจะว่างเปล่า ทั้งที่เมื่อครู่ยังไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ตอนนี้กลับกลายเป็นผนังซีเมนต์เย็นเฉียบปิดกั้นหนีทางเดียวที่เหลือ เสียงหัวเราะเริ่มดังประสานกัน แผ่วเบาในตอนแรกก่อนจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเสียงก้องสะท้อนเหมือนวงดนตรีสยอง ที่กำลังบรรเลงเพื่อเขาเพียงคนเดียว เขากำหมัดแน่น หายใจถี่เหงื่อไหลลงมาตามขมับ ขณะเงาสูงโปร่งจากปลายตรอกค่อยๆเดินใกล้เข้ามา เมื่อมันหยุดตรงหน้า ร่างนั้นยกมือขึ้นชี้ไปยังแฟ้มสีดำที่ตอนนี้อยู่ในมือเขาอีกครั้ง ทั้งที่เขาจำได้ดีว่าเพิ่งทิ้งมันไว้ในห้องเมื่อครู่ แฟ้มเปิดออกเอง กระดาษหน้าใหม่ปรากฏขึ้น บนหน้ากระดาษมีเพียงภาพถ่ายใบเดียว ภาพของเขาเอง ยืนยิ้มกว้าง ท่ามกลางนักท่องเที่ยวอีกนับร้อยที่หายตัวไป เสียงกระซิบสุดท้ายดังชัดเจนเหนือทุกสิ่ง ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ที่ซึ่งทุกคนจะกลายเป็นตำนาน ภาพถ่ายในแฟ้มส่องแสงวาบ ก่อนแปรเปลี่ยนเป็นภาพเคลื่อนไหว เขามองเห็นตัวเองในนั้น กำลังยืนยิ้มท่ามกลางฝูงชนมากมาย ทุกคนเหมือนหุ่นเชิดที่รอยยิ้มถูกตรึงไว้ไม่รู้จบ ร่างสูงโปร่งไร้หน้าเอื้อมมือมาวางบนแฟ้ม ทันใดนั้นเสียงหัวเราะทั้งหมดหยุดนิ่ง ตรอกทั้งตรอกเงียบสนิท จนแม้แต่เสียงหายใจของเขาเองยังฟังชัดเกินไป แสงไฟสีแดงกระพริบช้าลง กลายเป็นจังหวะเต้นเหมือนหัวใจ และทุกเงาที่ยืนเรียงรายสองฝั่ง ค่อยๆก้าวออกมาทีละก้าว หันหน้าเข้าหาเขาพร้อมกันราวกับพิธีกรรม เขารู้สึกแรงบีบที่อก เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบหัวใจไว้ ร่างกายเริ่มชา สายตาพร่าเลือน แต่ภาพในแฟ้มกลับคมชัดยิ่งขึ้นทุกวินาที ในกระจกตรงปลายตรอก เขาเห็นภาพสะท้อนตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่ยิ้มกว้าง ริมฝีปากของภาพสะท้อนเริ่มขยับ ออกเสียงประโยคเดียวที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ตอนนี้เจ้าก็เป็นหนึ่งในพวกเราแล้ว ChatGPT said.
รอยยิ้มบนภาพสะท้อนค่อยๆแผ่กว้าง จนไม่เหลือเค้าโครงของมนุษย์ ริมฝีปากฉีกยาวจนถึงใบหู เผยให้เห็นความว่างเปล่าดำสนิทด้านใน ชายชาวต่างชาติก้าวถอย แต่สองขากลับไม่เชื่อฟัง เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาของเขาเบิกโพลงมองเห็นร่างที่ยืนเรียงรายสองข้างทาง เริ่มยกแขนขึ้นพร้อมกัน ชี้ตรงมาที่เขาในเวลาเดียวกัน เสียงประสานจากทุกปากดังขึ้น ต่ำลึกและก้องสะท้อนในหัว อยู่ที่นี่ตลอดไป แสงจากแฟ้มสีดำพุ่งออกมาอย่างรุนแรง กระดาษทั้งหมดปลิวว่อนกลางอากาศ แต่แทนที่จะร่วงลงพื้น กลับลอยมาห่อหุ้มร่างเขาทีละแผ่น เขารู้สึกถึงความเย็นเฉียบแทรกซึมเข้ามาใต้ผิวหนัง ทีละน้อย ทีละน้อย จนในที่สุดเขาแทบไม่รู้สึกถึงร่างกายของตนเองอีกต่อไป กระจกปลายตรอกสว่างวาบ ภาพสะท้อนของเขาในนั้น ตอนนี้ยืนยิ้มแข็งทื่อเคียงข้างนักท่องเที่ยวอีกหลายร้อยคน รอยยิ้มเหมือนกันทุกใบหน้า ตาไร้ชีวิตเหมือนกันทุกคู่ แล้วเสียงประกาศสุดท้ายก็ดังก้อง ก้องจนตรอกทั้งตรอกสั่นสะเทือน นี่แหละ เหตุผลที่แท้จริงทำไมคนทั่วโลกถึงแห่มาเมืองไทย แสงจากกระจกยังคงสว่างวาบ เหมือนกำลังบันทึกภาพสุดท้ายของเขาเข้าสู่กรอบที่ไม่มีวันแตกสลาย นักท่องเที่ยวทุกคนในกระจกหันหน้าพร้อมกัน ยกยิ้มกว้างในจังหวะเดียวกัน เหมือนเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ซ้ำวนไปตลอดกาล ร่างของเขาที่ถูกห่อหุ้มด้วยกระดาษสีซีดค่อยๆจางหาย จนเหลือเพียงเงาจางๆ ก่อนจะถูกดูดเข้าไปในกระจกเสียงดังฟึบ ตรอกทั้งตรอกกลับมาว่างเปล่า ป้ายไฟยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ดับลงเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงลมเย็นพัดผ่านพาเอาความเงียบว่างเปล่ามาปกคลุมทุกอณู แล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้งจากปลายตรอก ช้าๆเหมือนมีใครบางคนเพิ่งก้าวเข้ามา เมื่อเงาร่างใหม่ปรากฏขึ้น ก็เป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งสะพายกระเป๋าเดินงงๆมองไปรอบๆ เหมือนเพิ่งถูกพามาที่นี่โดยไม่รู้ตัว และบนกระจกบานใหญ่ รอยยิ้มของเขาที่เพิ่งถูกกลืนหายไป กลับยังคงปรากฏอยู่ จ้องมองนักท่องเที่ยวคนใหม่ด้วยแววตาที่ว่างเปล่า นักท่องเที่ยวคนใหม่ก้าวช้าๆเข้ามาในตรอกแคบ เสียงรองเท้ากระทบพื้นกึกกึก ดังก้อง เขามองซ้ายมองขวาแต่สองข้างทางว่างเปล่า ไม่มีร้านค้าไม่มีผู้คนมีเพียงกำแพงสูงปิดล้อม แสงไฟสีแดงจากป้ายยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ค่อยๆติดขึ้นอีกครั้ง กระพริบทีราวกับเต้นเป็นจังหวะหัวใจของใครบางคน ชายหนุ่มหยุดยืน หายใจติดขัดโดยไม่รู้สาเหตุ อากาศเริ่มเย็นจัดเหมือนมีบางอย่างแอบมองอยู่ในเงามืด ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว ภาษาไทยที่เขาฟังไม่เข้าใจ แต่กลับสะกดให้เขายืนนิ่งเหมือนถูกสะกดจิต สายตาเขาถูกดึงไปยังปลายตรอก ซึ่งตอนนี้มีกระจกบานใหญ่ปรากฏขึ้น ทั้งที่เมื่อครู่ยังว่างเปล่า และในกระจกนั้น เขามองเห็นภาพนักท่องเที่ยวหลายร้อยคน ยืนเรียงรายยิ้มกว้าง ท่ามกลางนั้นมีใบหน้าหนึ่งที่คุ้นเคย ชายชาวต่างชาติที่หายไปเมื่อครู่กำลังยืนอยู่กลางฝูงชน ยกมือขึ้นชี้ตรงมาที่เขา มือที่ชี้ออกมาจากภาพสะท้อนในกระจก ไม่หยุดเพียงแค่ท่าทาง แต่มันค่อยๆยื่นทะลุกระจกออกมา บิดเบี้ยวเหมือนของเหลวสีดำกำลังแปรเปลี่ยนเป็นแขนมนุษย์ นักท่องเที่ยวคนใหม่ถอยหลังอย่างตื่นตระหนก หัวใจเต้นถี่รัว เสียงหายใจดังสะท้อนเข้ากับกำแพงแคบสองข้างทาง ทันใดนั้น ทุกใบหน้าภายในกระจกก็หันมาพร้อมกัน รอยยิ้มกว้างฉีกขึ้นพร้อมเสียงกระซิบประสานนับร้อย "เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา" ป้ายไฟสีแดงกระพริบแรงขึ้น แสงสะท้อนกระทบใบหน้าของเขา ทำให้เห็นชัดว่าร่างกายเริ่มซีดลง เหมือนเลือดกำลังถูกดูดออกไปทีละหยด มือดำทะมึนจากกระจกยื่นมาจับไหล่เขา สัมผัสเย็นเฉียบไหลซึมเข้ากระดูก ดึงเขาเข้าหากระจกอย่างช้าๆ ขาทั้งสองข้างอ่อนแรง แต่ร่างกายกลับถูกบังคับให้ก้าวไปข้างหน้า ในดวงตาของเขา สะท้อนให้เห็นฝูงชนผู้ยิ้มแข็งทื่อที่กำลังรอ และเสียงประกาศเดียวกันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทุ้มก้องชัดเจน "นี่คือเหตุผลที่คนทั่วโลกถึงแห่มาเมืองไทย" มือดำจากกระจกค่อยๆคลายออก นักท่องเที่ยวคนใหม่ที่ถูกดึงไว้แทบหมดแรง เขาทรุดลงกับพื้นหอบหายใจ ก่อนจะเงยหน้ามองไปยังบานกระจกอีกครั้ง แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมา คือถนนธรรมดาในกรุงเทพ มีผู้คนเดินขวักไขว่ เสียงหัวเราะและกลิ่นอาหารหอมอบอวล ราวกับสิ่งที่เขาเผชิญเมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เขาพยายามลุกขึ้นยืน ขาสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ แต่ก็รวบรวมแรงทั้งหมดเดินออกจากตรอกนั้น แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามา เสียงชีวิตในเมืองดังแว่ว เขาโล่งใจราวกับได้กลับสู่ความจริง แต่ทันใดนั้น เขาเหลือบไปเห็นกระจกบานเล็กข้างร้านค้า และในนั้น ใบหน้าของเขากำลังยิ้มแข็งทื่อ ดวงตาว่างเปล่า ไม่ใช่ภาพเดียวกับที่ยืนอยู่ตรงนี้ ชายหนุ่มยืนนิ่ง หัวใจเย็นวาบ ก่อนเสียงกระซิบสุดท้ายจะดังขึ้นในหู "ไม่มีใครกลับออกไปเหมือนเดิม"